ปัญหาใหญ่ชีวิตคู่ผู้ชายยังมีความต้องการอยู่แต่ผู้หญิงกลับสวนทางกันหรือเกี่ยวกับอาการแห้งแสบคันมาฟังกันค่ะรู้ไหมคะผู้หญิงเนี่ยเวลามีอาการน้องสาวแห้งเนี่ยมันทำให้มีอาการฝืดค่ะแล้วอาการฝืดเนี่ยมันทำให้ผู้ชายก็เจ็บต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าทำไมผู้ชายยังมีความต้องการอยู่และผู้หญิงถึงมีความต้องการที่ลดลงเป็นเพราะว่าในวัย สี่สิบถึงห้าสิบ เนี่ยผู้ชายยังมีฮอร์โมนที่พลุ่งพล่านอยู่ค่ะแต่ผู้หญิงเนี่ยพอใกล้ๆสี่สิบฮอร์โมนก็เริ่มลดลงแล้วทำให้อารมณ์ร่วมมันลดลงเพราะฉะนั้นเมื่อความต้องการของทั้งคู่มันสวนทางกันก็จะทำให้เกิดปัญหาดังนั้นมีวิธีการแก้ที่ร่างกายเลยนะคะข้อแรกนะคะชวนกันไปออกกำลังกายค่ะเป็นการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงข้อสองนะคะอย่าลืมทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอข้อสามนะคะเมื่อมีความเครียดทั้งเรื่องงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวก็ตามก็ให้คิดบวกปล่อยวางด้วยการทำสมาธิข้อสี่นะคะให้ชวนกันออกไปเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศเป็นการสร้างความตื่นเต้นระหว่างคู่รักพอรู้แบบนี้แล้วนะคะสาเหตุที่แท้จริงก็คือว่าผู้หญิงนี่แหละที่ขาดฮอร์โมนเอสโตรเจนซึ่งมันลดลงแต่การเติมฮอร์โมนที่เป็นฮอร์โมนสังเคราะห์เนี่ยมันก็เป็นการเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งเต้านมและก็มะเร็งมดลูกทางเลือกอื่นคือการเลือกใช้สารสกัดจากธรรมชาติที่มั่นใจว่ามันไม่เพิ่มความเสี่ยงการเกิดมะเร็งเต้านมแล้วก็มะเร็งมดลูกสารสกัดตังกุยสิทธิบัตรเกาหลีค่ะมีงานวิจัยรองรับมีการใช้มายาวนานมากกว่า สิบ ปี สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกใส่อยู่ใน Estella Pro M โฟร์ เอ็กซ์ ได้รับการรับรองจากอย.แคนาดาให้เคลมประสิทธิภาพว่าลดอาการวัยทองได้ถึง สิบ อาการซึ่งไม่มีสารไหนในโลกทำได้นะคะนอกจากนี้ยังรวมสารสกัดอีก สิบหก ชนิดจาก ห้า ประเทศชั้นนำทั่วโลกไว้ใน Estella Pro M โฟร์ เอ็กซ์ และล่าสุดได้รับรางวัลเหรียญเงินเจนีวาจากสวิตเซอร์แลนด์ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นสินค้าสำหรับผู้หญิงวัย สี่สิบ อัพของไทยตัวแรกและตัวเดียวที่ได้รับรางวัลการันตีระดับโลกเพียงวันละ สอง เม็ดก่อนนอนมั่นใจเลยค่ะว่าสามารถจัดการอาการแห้งแสบคันเป็นสูตรที่ดีที่สุดสำหรับผู้หญิงอย่างแน่นอนค่ะ